เพราะชาวบ้านถวายเป็นกิจจะและนิสัย อันนี้เราพูดในเรื่องของ ของของเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่คนเก่งหรืออะไรนะแต่ว่าผมเคยเคยเคยประสบปัญหานี้มาเราเคยผิดพลาดเราเคยเดินทางผิดเลยพูดให้ฟังเอาทุกคนคิดเห็นยังไงกับผมอ่ะท่านว่าจริงหรือเปล่าล่ะ ทีนี้คุณก็ต้องไปทำใบอนุโมทนาบุญดีกว่า ไปอนุโมทนาบุญเกี่ยวกับเรื่องการ ช่วยเรื่องเครื่องช่วยหายใจช่วยบริจาคโรงพักโรงพยาบาลสถานีตำรวจหรือว่าตามโรงเรียนคุณไปทำตรงนั้นดีกว่าเรื่องวัดนี่พอก่อน วัดนี่จริงๆแล้วอ่ะเราจะไม่ให้มีเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เนี่ยเห็นไหมพอเราถวายบุญไปเราก็ได้ใบใบใบอนุโมทนาบัตรมาบางคนทำยี่สิบบาทจะให้เขียนใบอนุโมทนาบัตรแปดสิบบาทหรือหนึ่งร้อยบาทก็มี นึกออกไหมทีนี้พระนี่จะไม่เขียนให้ได้ยังไงอ่ะ บางคนเนี่ยพระก็ใจดีเขาก็ต้องเขียนให้ เออมันเป็นแบบนี้จริงๆอืมทำร้อยเขียนพันถูกต้องคุณพี่ทำหนึ่งร้อยเขียนพัน ผมบอกเลยว่าผมจะไม่เอาผมไปย้อนรอยอดีตแต่ผมจะบอกเลยว่าเอาความผิดของผมในอดีตมาปรับปรุงในปัจจุบันบางคนอาจจะโลกสวยมองว่าแล้วมึงเกี่ยวอะไรด้วยกาโตมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คุณเลยอะไรแบบเนี้ยผมเลยบอกว่าวันนี้พระเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้ศึกษา ศึกษานี่ไม่ได้หมายความว่าศึกษาพระธรรมนะ แต่ศึกษาในเรื่องของทางโลก ทางโลกเราเนี่ยมันมีหลายรูปแบบผมออกมาสี่ปีแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโลกมันเปลี่ยนไปในชั่วขณะหนึ่งวันผ่านไปมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยพี่แสดงว่าชีวิตเราเนี่ยโดยเฉพาะการบวชพระเนี่ยอาจจะตามไม่ทันด้วยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเราโยมที่เข้ามาทำบุญเนี่ยที่บอกว่าทำบุญทำบุญเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะจบด้วยเรื่องอะไร พระเราไม่ได้หมายความว่าบวชเข้าไปเพื่อที่จะหาผู้หญิงพระเราที่บวชเข้าไปไม่ได้หมายความว่าต้องการจะกอบโกยกอบโกยหาเงินแต่เมื่อเข้าไปอยู่แล้วครับเมื่อเข้าไปอยู่แล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ย ไอความคิดของเราเนี่ยมันเปลี่ยนได้ทุกเวลาเลยเออเนี่ยนี่พูดให้ฟังพระมันอิจฉากันเองก็มีพระโต้แย้งทะเลาะกันก็มีพระฉัดหน้ากันก็มีไม่เห็นเหรอที่สุราษฎร์ธานีที่ก้านคอกันเรื่องซองอ่ะจำได้ไหม คือมันมีหมดนะพี่เพราะคนเหมือนกันมันไม่ใช่หุ่นยนต์ แต่ที่เข้าไปบวชพระเพื่อต้องการออยากจะควบคุมอารมณ์ตัวเองแต่สุดท้ายแล้วพอเข้าไปเรียนแล้วไปไปศึกษาแล้วมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะพลาดก็เป็นไปได้ บางคนนี่โตขึ้นอยากเป็นตำรวจ ไปเรียนตำรวจเรียนไปเรียนมาเรียนไม่จบเพราะเรียนไม่ได้มันไม่ใช่ทางของเขาก็ต้องออกมาจบแค่นั้นเอง นึกออกไหมครับ ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ก็เป็นไปได้ เออบางคนเนี่ยเหมือนเหมือนคุณพี่ส้มเนี่ยแกบอกว่าดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้บางทีก็ถ้าพี่ไปบวชพี่อาจจะรู้หมดแล้วก็พี่อดได้ก็ได้มันแล้วแต่คนนะแต่เหมือนผมนี่ผมยอมรับผมผมพลาดเองผมผิดเอง ที่ออกมานั่งพูดวันนี้มันไม่ใช่ว่ามาหิวแสงหรือโหนนะ ผมไม่จำเป็นต้องโหนอะไรเลยแต่วันนี้ ทั้ง สองพัน กว่าคนเนี่ยผมมั่นใจว่ามีพระนั่งดูอยู่ด้วยเห็นไหมเนี่ยมีวัดบ้านลาดมานั่งดูด้วยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นพระก็นมัสการด้วยคือทั้งพระทั้งเณรเขาติดตามช่องผมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะมาพูดให้ฟังว่าพระที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยเขาก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงอ่ะก็ให้เขาได้มีโอกาสนะฮะได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้ว่ามันเกิดปัญหาเหล่านี้คนที่มันเคยผิดพลาดเรื่องคดีเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรแบบนี้มันเข้ามาโดยวิธีใดต้องศึกษากับคนที่เคยผิด คุณไปฟังกับนักวิชาการคุณก็ไม่รู้หรอก เพราะเขาไม่เคยโดนแต่ผมเคยโดนคุณฟังผมได้ แต่วันนี้มีคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องให้กาโตะมานั่งพูดแต่ผมมองว่าสี่ปีที่ผมเงียบขึ้นมาเนี่ยผมไม่พูดอะไรเลยเนี่ย ก็ไม่เห็นว่าข่าวพระมันจะเงียบอยู่เลย มันก็ยังมีทุกวัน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 แล้วถ้ายังไม่ปรับปรุงยังมีอีก เพราะตอนนี้กฎหมายของผู้หญิงมันไม่มี ตอนนี้ได้ข่าวว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าทาง คณะสงฆ์โทษทีนะคณะ อะไรนะ ลืมสำนักพุทธเขากำลังจะเขียน ร่างนะครับแล้วก็ยื่นอยู่แล้วยื่นเรื่องเป็นกฎหมายแล้ว ซึ่งไล่คนก็ไม่ใช่รู้ว่าเพราะมันชนะคดีผมกาโตะนะพี่ตอนนั้นที่โดนด่าเยอะแยะที่ผมผิดพลาดเนี่ยออกมาสุดท้ายแล้วผมไปคุยแล้วก็อธิบายให้ท่านผู้การเต่าฟังแล้วท่านผู้การเต่าเก็บโทรศัพท์ผมและพาไปดูดเก็บเรียบร้อยเก็บปั๊บแกมองเลยว่ามันเป็นการที่วางแผนมาก่อนการที่เตรียมตัวจัดงานจัดฉากขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องแจ้งความกลับผมแจ้งความกลับปั๊บปั๊บสองปีนะฮะใช้เวลาสืบ คู่กรณียอมรับทุกทุกทุกกล่าวหาสี่คดีของผมนะสี่คดีมันถอนได้ หนึ่งคดีหรือว่าสองคดีเนี่ยและติดอีกสองคดีมันเป็นคดีอาญาเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องหนุกนะ ผมชนะเรียบร้อยนะพี่แต่คนไม่รู้เพราะข่าวไม่ออก จริงๆข่าวควรจะออกเรื่องนี้ด้วยเพราะคนจะได้ศึกษาไอ้คนที่มันจะคิดทำผิดมันได้รู้ด้วยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองนะ ที่คุณบอกว่าไม่คุ้มครองไม่คุ้มครองจริงๆมันต้องมันต้องคุ้มครองนะเอาใครรู้เรื่องนี้กดหนึ่งกับใครไม่รู้กดสองครับ ใครรู้กดหนึ่งใครไม่รู้กดสองครับ คือข่าวนี้ไม่มีใครรู้หรอกน้อยคนที่จะรู้ และผมก็ไม่ได้มาพูดเรื่องนี้ สิ่งที่สำคัญเลยคือเงินพี่จำผมเอาไว้ดีเงินใช่ไหมทำให้คนจนขืนขมเงินใช่ไหมทำให้สังคมตกต่ำเงินใช่ไหมทำให้คนผิดศีลธรรมหน้าด้านหน้าดำเพราะเงินนี่หนอเงินใช่ไหมที่ทำให้สังคมโหดร้ายเงินใช่ไหมทำให้ลูกฆ่าพ่อเงินใช่ไหมทำให้เพื่อนฝูงแตกคอมีเงินมาล่อรูปหล่อแพ้ขอทาน แม่กับพ่อมันขาดกันได้ก็เพราะเงินเออพระก็พลาดได้เรื่องเงินเนี่ย เออเพราะใครๆก็มองว่าพระมีเงินขนาดพี่พี่ยังดูเลยว่าพระมีเงินพระรวยเห็นไหมพี่ยังนึกยังรู้เลยว่าพระมีเงินแล้วทีนี้ผู้หญิงบางคนเนี่ยที่มันไม่มีทางไปเนี่ย ดีกว่าขายยาก็ไปหาพระนี่แหละเออ เนี่ยมันคิดแบบเนี้ยของมันนะ มันแค่นี้เอง เอานะผมพูดนะถ้าไม่โลกสวยเรานั่งเปิดใจฟังกันว่าจริงหรือเท็จ สบู่ได้รับแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ผมบอกเลย บางคนออกมาพูดนะ บางคนออกมาว่าผมว่าไม่ควรมาพูดแต่จริงๆแล้วนักข่าวโทรหาผมหลายหลายหลายเลยนะนี่เมื่อเช้าเนี่ยผมนั่งไลฟ์สดอยู่รายการโหนกระแสเข้ามาดูอยู่ มาดูในไลฟ์สดนี่แหละ ผมก็เห็นอยู่ คือทุกคนพยายามจับตามองผมอยู่ว่าคุณจะขับเคลื่อนเรื่องอะไรบ้างเพราะผมเองเนี่ยไม่ได้ขับเคลื่อนเลย ผมเป็นคนที่เจียมตัวผมรู้ว่าตัวเองผิดผมก็เลยไม่อยากพูด ผมไม่อยากพูดเพราะว่าบางคนมันมองว่ามึงมาพูดทำไมมึงก็ผิดมึงมีสิทธิ์อะไรมาพูดในสังคม แต่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะปกป้องพระพุทธศาสนาไม่ได้นี่ ทำไมคนที่ติดคุกติดตารางสุดท้ายออกมาแล้วยังเป็นสายให้ตำรวจได้ล่ะ แล้วทำไมผมจะช่วยเหลือพระพุทธศาสนาไม่ได้การช่วยเหลือของผมไม่ได้หมายความว่าผมไปจับพระ แต่การช่วยเหลือของผมหมายถึงว่าผมเนี่ยฮะต้องจำเป็นในเรื่องของการที่ออกมาพูดให้ฟัง บางคนยังโหนผมอยู่เลยไอ้พวกที่เคยเข้าไปหาผมที่วัดตอนสมัยผมอยู่อ่ะ มันไปบอกว่ามันเป็นคนจับพระกาโตะศึกพระกาโตะศึกนี่มันอยู่ในนครศรีธรรมราชเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ปัจจุบันเนี่ยก็โหนกับพระอยู่ตลอดไปจับพระบางทีพระก็ไม่ได้มีจริงว่ามีสีกงสีกามันก็บุกเข้าไปหาพระไปถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอท่านบางทีท่านยังไม่ได้ผิดเลยแต่มันไปพูดท่านเสียไปแล้วอ่ะ คือมันหากินกับของแบบนี้สกปรก จริงๆพี่น้องบางคนมาบอกว่าผมเป็นคนจับพระกาโตะมึงไม่ได้จับกูเลยกูเป็นคนตัดสินใจสึกออกมาเองบวชออกตัดสินใจในคืนนั้นว่าเออไปนิมนต์ท่านมาเลยแล้วก็ขออนุญาตลาสิกขาแล้วถ่ายวิดีโอพาตากล้องมาถึงถ่ายจบเลย ผมตัดสินใจเองเพราะวันนั้นผมมองว่ามันเป็นการโยงหาพระผู้ใหญ่แล้วจริงพระผู้ใหญ่ไม่ได้รู้อะไรเลย ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย คือข่าวเขาก็นำเสนอไปเรื่อยๆตอนนั้นน่ะพูดให้ฟังเลยมีคนน่ะมีข่าวหลายช่องเลยเอาผมไปโยงกับท่านอ่าท่านแย้ม แต่จริงๆอ่ะผมเข้าไปที่ท่านแย้มอ่ะไม่ได้หมายความว่าผมอ่ะไปมั่วเรื่องท่านแย้มผมไปเที่ยววัดแล้วไปเดินกับท่านแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็มีคนบอกว่าผมอ่ะไปขอความเมตตาจากท่านให้ท่านช่วย จริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยคือผมไปไปรู้จักท่านครั้งแรกตอนนั้นแล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นหน้าท่านเลย จริงๆแต่คนมันออกไปพูดไงพี่ มันออกไปพูดออกไปว่าออกไปแหลงนี่เลยพูดว่าคำว่าปากคนคำว่าสื่อเนี่ย มันเยอะ ไอคนที่มันเล่นข่าวผมในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะมันแกล้งผมจนถึงวันนี้นะพี่รู้ไหมอ่ะ ผมเป็นคนที่ไม่เคยตอบโต้ใครและผมเป็นคนที่ไม่ได้ผมเป็นคนที่ให้เกียรติคน วันนั้นน่ะมีจัดงานในเมืองนครศรีธรรมราช และผมเดินไปหามโนราไข่เลี่ยมมโนราไข่เลี่ยมเล่นคอนเสิร์ตอยู่แล้วมันเป็นพิธีกรอยู่บนเวทีอย่าให้ผมเอ่ยชื่อว่ามันเป็นใครมันเห็นผมเดินจากล่างเวทีและผมเดินเข้าไปหลังเวทีมันเป็นคนพูดจับไมค์เลยว่าผมนี่เลยครับพี่น้องครับเป็นคนที่ แช่พระกาโต ผมเป็นคนที่จับพระกาโต เนี่ย คือมันเกลียดผมอยู่แล้วไง ซึ่งผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือพี่จะจับผมผิดก็ก็เอาไปเลยเรื่องของพี่ผมไม่ได้โกรธอะไรผมผิดก็คือผมรับผิดแต่พี่ไม่สมควรมานั่งพูดความภาคภูมิใจแบบนั้นมึงไม่ใช่ฮีโร่ <laughs> มึงไม่ใช่ฮีโร่ อืม คือต้องการจะให้คนทั้งงานเห็นนะ แต่ผมไม่สนใจหรอก เพราะว่าสิ่งอย่างน้อยๆผมไม่ได้ต้องไปหาแสงจากใครมีแต่คนอื่นมาที่โหนแสงกันอยู่ เออ ขนาดช่องบางช่องยังดูดคลิปผมไปลงเลย ซึ่งผมเลยบอกว่าคนยังอยากฟังจากปากเราแล้วทำไมเราถึงไม่พูด ไม่ใช่พิธีกรคนนั้นครับ <laughs> ไม่ใช่ครูเชาครูเชาท่านผมรักท่านมาก ผมบอกเลย คือผมเบื่อกับสกปรกอะไรแบบนี้ ซึ่งมันแจ้งความจับผมนะแจ้งผมจับผมสุดท้ายก็ก็ถอนแจ้งความหมดอ่ะ ผมไม่เกี่ยวผมบอกแล้วว่าใครอยากใส่เดียวก็เชิญเชิญเลี้ยวเข้ามาเลยเพราะผมผมเอาเอาความจริงเป็นหลักผมไม่สนใจหรอก ผมไม่สนใจแล้วถ้าผมเอาตังวัดจริงๆพี่น้องฟังผมมานะวันเนี้ยผมไม่ได้มาหนังไลฟ์สดอยู่หรอก ผมสึกออกมา วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม น่าจะนะอุ้ยสามสิบเอ็ดเมษายนเนี่ยขนาดตัวเองสึกยังจำไม่ได้เลยกับไอ้คนบางคนเนี่ยมันยังรู้จักมันยังจำได้ทุกอย่างทุกลิมิตเลยผมเองเนี่ยยังจำไม่ค่อยได้เลย ผมยังจำไม่ค่อยได้เลย คือคือผมเล่นให้ทุกคนฟังว่าผมมัน สึกออกมาแล้วผมก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติเพราะผมมีเส้นทางการเงินและผมอธิบายให้ฟังชัดเจน ผมมีหลักฐานเรียบร้อย นึกออกไหม สามสิบเอ็ดเมษาจำใหม่ค่ะน้องกาโตะใช่ใช่พี่ผมลืม โอ้ยสามสิบเมษาใช่ไหม สามสิบเมษาใช่ไหม คือจำไม่ได้เนี่ยบอกตรงว่าผมจำไม่ได้ จำไม่ได้จริงๆแล้วผมก็สึกเสร็จเรียบร้อยผมก็ไปหาท่านผู้การเต่า ไปเสร็จเรียบร้อยก็อธิบายเสร็จเขาก็แถนถอนถอนแจ้งความ โอ้โหมันสกปรกวงการสื่อเรานี่มันก็มีนะแต่ผมไม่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 ไปโจมตีสื่อข้างบนนะสื่อข้างบนเขาดีเขาเขาโอเคแต่สื่อบ้านๆเนี่ยมันสกปรก โอ้โห มันให้ผมไปบอก ไอ้สื่อเนี่ยตัวดีเลยบ้านเราเนี่ย มันให้ผมมาไปบอกกับตำรวจพอผมเข้าไปที่ตำรวจปั๊บมันมันนัดกับตำรวจแล้วมันเอากล้องมาถึงส่องหน้าผมเลยแล้วมันบอกว่ากาโตะยอมรับผิดสารภาพแล้วผมก็เลยไหว้ขอโทษแกครั้งหนึ่งบอกว่าขอบคุณมากครับขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาหนังแรงมันไปบอกว่ากาโตะยอมรับผิดทุกอย่างคือมันปรับทุกอย่างหมดเลยอะ ซอกปล็อกครับพี่น้องครับผมบอกเลยซอกปล็อก แต่ ก็ดีที่มาเปิดโปงพระ แต่เมื่อวานเนี่ยมมีพระนครศรีธรรมราช มีปัญหาเรื่องสีกาคุณก็ไม่ควรเอาชื่อผมไปโพสต์อีกเมื่อวานน่ะ เรียกว่ามันเอาผมไปโพสต์เหลา เอาชื่อผมไปโพสต์อีก มันมาโหนอะไรผมอีกอะกูสี่ปีแล้วกูสึกออกมายังอะไรอีกเนี่ย มันสกปรก แล้วไม่กล้ายอมรับมันเองอะไม่กล้ายอมรับ มันเป็นคนที่ไม่กล้ายอมรับเอง มันเอาผมไปโพสต์อีกไงเธอ คือผมบอกแล้วผมเบื่อมากเลยเบื่อกับวงการแบบเนี้ย คือ โอ้ย ยังด่าผมไม่หยุดอ่ะสี่ปีอ่ะ ไอ้พวกสื่อ จริงๆ เล่นคนโพสต์สักทีก็ว่าอยู่เนี่ยแต่ช่วงนี้มันเป็นเป็นเป็นข่าวอยู่ไงไม่ได้ไงถ้าเราไปทำเขารู้ไงว่าเป็นเรา หยอกหยอกหยอกฉันไม่ใช่คนใจร้ายใจดำขนาดนั้น ทุบอู้อ่ะมันนีบาบานะ หยอกหยอกหยอกนี่หยอก อันนี้หยอกหยอก คือมันมันเกินไปนั้น คือมันเกินไปนี่ คือพระนี่แหละมึงเอาอะไรเลยมึงไงเขาทึกไปแล้วก็คือช็อปนี่เขาไม่ใช่ไปปล้นร้านทองเขาไม่ใช่ไปปลิดชีวิตใครเขาไม่ใช่ไปกลาดในโรงเรียน เขาไม่ใช่ไปกลาดเด็กนักเรียนเดี๋ยวมึงเอาไว้ไรเขเลวเราแล้วแต่ข่าวพระมันเล่นได้ไง คุณเพรรี่พูดอยู่ค่ะว่ากาโตะชนะคดีใช่ครับพี่เพรรี่พูดอยู่ในรายการในรายการโหนกระแสอยู่ถ้าใครไปดูน่ะเขาก็บอกอยู่ว่ากาโตะก็แจ้งความกลับแล้วก็ชนะเห็นไหมล่ะ แต่ข่าวไม่ค่อยออกไง คนที่ติดตามเท่านั้นแหละถึงจะรู้ คดีของผมเขาถอนแจ้งความเสร็จหมดแล้วเพราะเรามีเส้นทางการไปมาของเงิน คือฐานเข้าใจไหมว่าวัดบานบานเนี่ยเวลาท่อนทางมันคือไอ้คนให้ข่าวเนี่ย มันคือคนใกล้ตัวผม แล้วมันกลัวหรือว่ามันไม่ชอบผมก็ไม่รู้มันก็ไปบอกว่าผมเอาเงินจากวัดไป มีการถอนเงินไปแต่มันไม่ได้บอกว่าเอาไปทำอะไร แต่ผมโชคดีไงพี่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย ไอ้คำว่าเงินวัดกับเงินส่วนตัวนี่คนละเรื่องกันนะ เวลาเขาถวายเนี่ยซองเนี่ยถวายพระเนี่ยเขาจะพูดเลยว่า ขอถวายแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับขอให้พระสงฆ์ต้องการพระสงฆ์สิ่งหนึ่งสิ่งใดนี่คือหมายถึงว่าถวายพระ แต่ถ้าจะถวายวัดเขาจะเขียนหน้าซองหรือเขาบรรจุลุกลงเลยว่าขอถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟขอเป็นเงินถวายปัจจัยให้กับวัดนี่คือชัดเจน ทีนี้วัดเพ็ญญาติเนี่ย มันเป็นวัดเก่าวัดเดิมเป็นการถอนเงินแบบยากคือปลายเดือนเนี่ยเขาจะถอนหนึ่งครั้ง อ่าทีนี้เนี่ยพี่วัดเราเนี่ยอย่าว่าแต่พี่เลยอย่าว่าแต่วัดเราพี่เองอ่ะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อ่ะวันหนึ่งแล้ววัดเราอ่ะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าน้ำค่าไฟค่า ตัดหญ้าค่า ซ่อมแซมบำรุงค่าทั้งนั้น ทีนี้กฎของวัดคือถอนคือไปถอนที่อำเภอนั่นต้องไปถอนปลายเดือนหนึ่งครั้ง ทีนี้ผมก็สำรองจ่ายไปก่อน สำรองจ่ายเลยสมมุติอ่านี้พันแปดใช่ไหมก็สำรองจ่ายค่าตัดหญ้าไปค่าม่านตอนนั้นไปดูได้เลยที่ว่าเป็นญาติจะมีอ่าการวาดภาพในอุโบสถอันนั้นอ่ะสองแสนกว่าบาท ผมก็โอนตรงไปให้เลยคือโอนไปให้ก่อนน่ะ ค่าม่านแปดหมื่นกว่าบาทก็โอนไปให้ก่อน แล้วพอถึงสิ้นเดือนผมก็เลยถอนแต่เราไม่รู้ไงถอนจากบัญชีวัดแล้วยิงตรงมาบัญชีพระกาโตะทีนี้มันก็มีเส้นเงิน แต่โชคดีที่ผมขึ้นไปที่สับผมไปที่เดียวกับท่านผู้การเต่าเลย ผมไปที่เดียวเลย ผมไปที่เดียวกับผู้อ่าผมไปที่เดียวกับทิดแย้มเลยไปนั่งที่ผู้การเต่าเลยแล้วก็ชักบัญชีมาเลย เขาก็มีเส้นเงินชี้เลยว่าอย่างนี้เอาเงินเส้นนี้คุณพาไปไหนถ้าตอบไม่ได้ก็โดนแต่โชคดีที่เราตอบได้หมดและผมมีหลักฐานการโอนแล้วเจ้าของร้านก็มายืนยันว่าเออนี่ท่านกาโตะทำแบบนี้จริงๆ เขาก็ถอนแจ้งความแล้วก็จบ เนี่ยเรื่องมันเป็นแบบเนี้ยทีนี้เขาก็เลยเอาโทรศัพท์ผมไปโทรศัพท์ผมยอมรับว่ามีการลบอยู่แล้วพอลบปั๊บเนี่ยพี่ฟังผมนะต่อให้ทำผิดขนาดไหนนะพอไปถึงสามปอนะพอไปถึงกองปราบนะผู้การเต่าแกสั่งให้ลูกน้องแยงปึ้งเข้าที่ท้ายดูดปึ๊กเดียวข้อมูลดูดกลับมาหมดเลยวูดเดียวคือกลับมาหมดเลย มันเห็นเลยว่าข้อความที่เขาส่งมาตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้ายมันหมายความว่าอย่างไรทางตำรวจก็เลยบอกว่ากาโตะต้องแจ้งนะถ้าเป็นแบบนี้นี่คือมารศาสนา หลักๆเลยที่เข้ามาทำให้เราผิดพลาดได้นี่ต้องเป็นแบบนี้กาโตะต้องแจ้งความจับถ้ากาโตะไม่แจ้งความกฎหมายไม่สามารถเล่นงานได้เพราะไม่มีกฎหมายคุ้มครองแต่ถ้ากาโตะแจ้งปั๊บมันจะโดนคดีรีดเอาทรัพย์แล้วก็กรรโชกทรัพย์แล้วก็รับของโจรมันมีเยอะแยะเลยปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นผมก็เลยแจ้งจับปุ๊ดเดียวพี่ครับทุกอย่างใช้เวลาไปผมสืบไปสี่ปีใช้เวลาสองปีในการสืบสวน จนเชื่อไหมกับพี่น้องกับว่าคำพูดที่เขาเล่นกับผมตอนสมัยผมอยู่วัดมันคนละเรื่องกับเรื่องจริงเลย ไอ้คำว่าพี่ชายแท้ๆสุดท้ายก็ไม่รู้ใคร มาจากไหนก็ไม่รู้ไปรู้จักกันในคลับเฮาส์แล้วก็มารู้จักกันแล้วบอกว่าเออมาช่วยทำให้เป็นพี่ชายหน่อยมันเป็นแบบนี้เลย มันเป็นแบบนี้เลย มันเป็นแบบนี้เลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจแจ้งความ เมื่อวานเจอพี่กาโตะที่เซ็นทรัลใช่ครับผมก็เลยแจ้งความกลับสุดท้ายเขาก็รับสารภาพหมดศาลตัดสินจำคุกฮะนี่พูดให้ฟัง ตึงที่นี่พระที่โทษโทษปะนี้เอาเลยใครที่สึกไปแล้วก็มาที่มาแจ้งกันดิ มันต้องถึงขั้นลักทรัพย์อ่ะมันต้องถึงขั้นขั้นโชกทรัพย์อยู่แล้วถ้ามันคิดดีมันไม่ถ่ายรูปเก็บไว้ทุกช็อตมันไม่ตบหัวเหมือนกลองยาวหรอกปองปองถึงปองจับปองถึงปองปองถึงปองจับปองถึงปอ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 งเปรี้ยอืมเข้าใจไหม คือทุกอย่างมันมันมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งอืม เออมันเป็นแบบเนี้ย เลยแลกให้ทุกคนฟังคือบางคนก็ยังโลกสวยด่าผมอยู่ว่าไม่สมควรมาพูดแต่จำเป็นต้องพูด ทำไมถึงพูดไม่ได้ผมอยากรู้ ก็เห็นสี่ปีแล้วที่เงียบไปก็ไม่เห็นมีอะไรดีๆขึ้นมาเลยอ่ะ อย่างน้อยๆเขาก็ได้ฟังเราอ่ะ ตบหัวมันกลองยาวใช่ เนี่ยบอกเลย คือสิ่งที่สำคัญคนเป็นพระก็ผิด ผมเองก็ผิดครับพี่ <laughs> ผมผิด แต่อีสาวก๊อฟเนี่ยมันน่ากลัว คือมันกล้าเล่นกับพระผู้ใหญ่หมดเลย พระระดับที่ตำหนิด่าผมตำหนิผมว่าผมตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กอะ ตั้งแต่ผมสึกออกมาใหม่ๆมีพระใหญ่ๆเลย ปะนั้นเลย ตั้งแต่นี้สุดท้ายพระผู้ใหญ่ต่างเพศที่มันทึกลงมามันทึกเหมือนปลาหมึกที่อยู่ในแผงอะเคยเห็นไหมปลาหมึกที่เป็นปลาหมึกแห้งอะที่อยู่ในแผงอะคือมันทึกลงมาแบบง่ายๆเลยทึกทึกทึก โอ้โหอีนี่มันเป็น มันเป็นแอนแอนมันเป็นแอมไซยาไนด์สองอะอีไซยาไนด์อะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆอะ คือมันทึก รวดเดียวหลุดออกหมดเลย คือมันงงเลย เพราะฉะนั้นเราควรทำยังไงก็ได้คือล่าสุดได้ข่าวว่ามันไปได้กับคนขับรถใครได้ดูข่าวบ้าง ได้ข่าวไหมเดี๋ยวฉันเล่าอะไรให้ฟังนะเกี่ยวกับเรื่อง <laughs> มันลุกลามไปหมดแล้วคุณก๊อฟอ่าตอนนี้นะผมอยากจะพูดใครใครได้ยินบ้างเรื่องเรื่องเรื่องคนขับรถเอาแบบนี้ ใครอยากรู้ต่อเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเดี๋ยวเรามานั่งพิจารณากันนะขออนุญาตนะ ใครรอพิมพ์คำว่ารอผมขอเวลาหนึ่งนาทีขอเวลาหนึ่งนาทีฉันจับโปรโมชั่นให้ลูกค้าแป๊บเดียวขออนุญาตของก็ต้องขายเรื่องเพื่อนก็ต้องพูด ขออนุญาตแป๊บเดียวขอ